ค่ะในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสนะคะได้มอบแว่นตาในโครงการสายใจสู่สายตาพี่น้องจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้กับนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาที่มีปัญหาทางด้านสายตา ที่โรงเรียนนาราสิกขาลัยว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสมอบแว่นตาโครงการสายใจสู่สายตาพี่น้องจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้กับนักเรียนและบุคลากรในสังกัดโรงเรียนนาราสิกขาลัยเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาด้านสายตาที่ยากไร้และขาดแคลนให้สามารถเข้าถึงการบริการตรวจวัดสายตาและประกอบแว่นใหม่ฟรีนอกจากจะช่วยให้สายตาดีขึ้นมองเห็นชัดเจนแล้วยังเพิ่มความปลอดภัยในการดำเนินชีวิตประจำวันและมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นซึ่งโรงเรียนนาราสิกขาลัยมีนักเรียนและบุคลากรของโรงเรียนที่มีปัญหาทางด้านสายตาได้รับแว่นตาทั้งหมด ห้าสิบหก รายผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสค่ะก็ได้กล่าวว่าแว่นตาที่นำมามอบแก่นักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดนราธิวาสได้รับการสนับสนุนจากนักศึกษาหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงสถาบันวิทยาการตลาดทุนรุ่นที่ สิบเก้า ร่วมกับหอแว่นเป็นการตัดแว่นฟรีให้กับประชาชนในพื้นที่ซึ่งแว่นตาถือเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันของผู้ที่มีปัญหาทางด้านสายตาช่วยให้การมองเห็นชัดเจนขึ้นอีกทั้งยังเพิ่มความปลอดภัยในการดำเนินชีวิตประจำวันส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นค่ะ